รู้หรือไม่ว่าบุคคลท่านนี้คือใครในประวัติศาสตร์ EP สามสิบสาม เขาคนนี้เกิดเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ในครอบครัวชนชั้นแรงงาน ในวัยเด็กเขาเป็นคนติดอ่าง ขี้อาย และก็ถูกบูลลี่อยู่เสมอ เขาชอบแอบไปฟังเพลงและเล่นดนตรีอยู่คนเดียวบ่อยครั้ง เมื่อตอนที่เขาวัยรุ่น เขาได้ทำงานที่ร้านแผ่นเสียง และก็ได้ลองอัดเพลงลงแผ่นเสียงให้แม่เพื่อเป็นของขวัญ เจ้าของร้านชื่นชอบเสียงเขามาก เลยชวนเขาไปร้องเพลง หลังจากอัดเพลงไปได้จำนวนหนึ่ง เพลงของเขาก็ได้ถูกเปิดในคลื่นวิทยุและมีคนชื่นชอบเป็นจำนวนมาก จนถูกซื้อตัวไปทำเพลงกับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ เพลงที่เขาทำส่วนใหญ่เป็นเพลงร็อกแอนด์โรลเขาไว้จอนยาวและมีท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์อย่างมาก จนเขาโด่งดังและเข้าสู่วงการแสดง เขาคือผู้ปฏิวัติดนตรีของโลก และก็เป็นราชาเพลงร็อกแอนด์โรลมีแฟนเพลงที่ติดตามเขามาจนถึงปัจจุบันแม้เขาจะจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม เขาคนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเอลวิส เพรสลีย์นั่นเอง ใครตอบถูกกันบ้าง